สวัสดีครับ กับผมครับโค้ชธงดวงใจสุโกกีหัวหน้าผู้สอนทีมนครปฐมยูไนเต็ดครับ วันนี้โอ้โหมีเรื่องราวมาพูดคุยเยอะมากนะครับ เยอะมากๆนะครับ มีเรื่องราวที่ต้องพูดคุยกันธงฟลุ๊กบุกบอลไทยนะครับ ก็จะมีการโฟนอินเข้ามาพูดคุยกันระหว่าง ผมกับจิรยุทธ์บันหนองสา มาเปิดประเด็นสนุกสนุกเปิดประเด็นที่โอ้โหแบบคาดไม่ถึงแล้วก็ได้ความรู้มาแชร์และแบ่งปันเพื่อนๆนะครับสำหรับธงฟลุ๊กบุกบอลไทย
จะคุยเรื่องหลังเกมนครปฐมขอนแก่นหน่อย
โอ้พอดีพี่เตรียมคลิปไปด้วยจะถามเรื่องอะไรว่ามาเลย <laughs> ว่ามา
<laughs> เพราะจริงๆผมคงคงไม่คงไม่ได้ไม่ได้ถามล้วงลึกในในแง่แท็กติกนะฮะเป็นความลับของใครของมันนะคงไม่ถามเรื่องนี้ในพี่พี่พี่ฐานะนะแต่ว่าผมคุยอยากจะชวนคุยเรื่อง
ครับ ครับครับ ครับ
concept ภาพรวมที่มันอยากให้ภาพนี้มันออกมาในวงกว้างก็คือว่าฟุตบอลที่ไม่นอนของนครปฐมและฟุตบอลที่ไม่นอนของขอนแก่นด้วยนะพี่เพียงแต่ว่า
ครับ ครับ
ในมุมของขอนแก่นเนี่ยเป็นผู้ตามนะใช่ไหมมันก็เลยภาพของนอนเลยไม่ออกสวยพี่
ครับ ครับ
นึกออกไหมเพราะว่าคนตามก็ต้องถูกไหม
ครับ ใช่ใช่
แต่ว่า คือฟุตบอลมันฟุตบอลมันมันสนุกอันนี้อันนี้เนี่ยความเห็นผมก่อนนะฮะ
ครับ
คือฟุตบอลนครปฐมขอนแก่นที่เล่นกันสนุกและออกมา สี่ศูนย์ คือยิงกันเยอะอะไรก็แล้วแต่คือต่างฝ่ายต่าง ต่างมาเล่นฟุตบอลกันนะพี่
ครับ
ถ้าถ้าทั้งสองทีมต่างฝ่ายต่างคิดว่ามาเล่นฟุตบอลกันโอเคละจะมีอีกฝ่ายนึงเป็นฝ่ายรับอีกฝ่ายนึงเป็นฝ่ายรุกหรือจะรุกต่อรุกอะไรต่อกันก็แล้วแต่เนี่ย คือคนดูจะรู้สึกได้ว่าโอ้โห บอลนั้นมีโคตรสนุกเลยอะไรเงี้ย
ครับ
แต่พอแต่ถ้าบางเกมมันจะมีลูก นอนลูกถ่วงลูกอะไรมันเลยกลายเป็นว่าพอมันเป็นแท็กติกที่มันไม่ได้เกี่ยวกับฟุตบอลโดยตรงอ่ะมันก็จะมีความไม่เจือเจือปนมาแล้วแต่คู่นี้คือแบบโอ้โหถ้าห้าดาวผมให้ห้าหกดาวให้หกอ่ะ
ครับ โอ้ขอบคุณครับอืมครับ
คือสนุกมาก และเกมมันเร้าอารมณ์ทั้งคู่คือต้องให้เครดิตทั้งขอนแก่นเอ่อทั้งขอนแก่นแล้วก็ผมนะพี่คือทั้งคู่เลย
ใช่ครับ ครับ
เอ่อ หนักในเกมหนักไหมมีลูกหนักนะพี่
ครับ มีครับ
มีลูกหนักแต่มันในเกมฟุตบอลมันคือกีฬามากพี่
ครับ ครับ
หนักในเกมถ้าคุณเล่นหนักแล้วคุณมิสคุณพลาดก็โดนเหลืองไปก็แค่นั้น
ครับ
แต่ไม่มีการทำร้ายร่างกายกัน
ใช่ครับ อืม
อืมแล้วมันมันมันสนุกมากมันเลยกลายเป็นว่าผมอยากให้ผมอยากให้ เกมของทั้งสองนี้คืออาจจะมีอาจจะมีเกมอื่นด้วยนะที่ที่ไม่ที่ยังไม่ได้พูดถึงซึ่ง ภาพของการเล่นของสองทีมเนี้ย มันถูกกระจายออกในในวงกว้างของฟุตบอลไทยมากขึ้นนะพี่ ประมาณนี้แหละที่อยากพูดถึง
อืม คือจริงๆเนี่ยปกติอ่ะ พี่เราเคยคุยเรื่องของการ สิ่งที่ Dirty Tactic เราเคยคุยกันเรื่องของ Dirty Tactic ที่มันจะทำให้วงการฟุตบอลไม่น่าดู มันจะทำให้เกมเกมหนึ่งหมดอรรถรส มันจะทำให้เกมเกมหนึ่งที่คนดูเข้าไปจ่ายจ่ายค่าตั๋ว หนึ่งร้อย จะได้ดูแค่ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เราคุยในเรื่องของ Dirty Tactic ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินที่หยุดเกมบ่อย มันอาจจะเกิดมาจากการพิจารณาเคสที่ผิดพลาดของผู้ตัดสิน
ครับ
มันอาจจะเกิดมาจากนักฟุตบอลที่เล่นนอกเกม เอ่อ จะเอาเปรียบ จะนอน จะหยุดเกมบ่อย จะหวังผลแต่ชัยชนะ มันก็เลยทำให้ผู้ตัดสินทำงานยาก เกมเนี้ยเป็นเกมน่าจะเป็นเกมแรกๆในในในทีสองที่พี่ไม่ได้เดิน ไม่ได้เดินไปหาแคมเบะไม่ได้เดินไปหาทีมสตาฟและก็ไม่ได้สั่งผู้จัดการทีมหรือคนที่เข้าประชุมแมตช์คอมว่าเกมเนี้ยถ้าทีมผมนอนล้มหรือลงกับพื้นโดยที่ไม่ปะทะด้วยศีรษะเนี่ยไม่ต้องเตะออกให้ผมนะเป็นเกมที่ไม่ได้พูดถึงเลยเพราะเชื่อเชื่อในเชื่อใน character ของขอนแก่นยูไนเต็ดเชื่อเชื่อใน character ของขอนแก่นยูไนเต็ดแล้วก็เชื่อใน character ของทีมตัวเองว่าทั้งสองทีมเนี้ยเราไม่ต้องพูดกันในเรื่องของ Dirty Tactic รับประกันได้ว่ามันไม่เกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่เกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นการที่จะเอาเวลาที่จะคิดว่าเดี๋ยวมันจะทวงไหมเดี๋ยวถ้าเรานำจะไหมไม่มีอยู่ในหัวสมองและก็เชื่อว่าขอนแก่นก็คิดแบบนั้นเหมือนกันทั้งสองทีมเมื่อทั้งสองทีมเนี่ยคิดในในมุมเดียวกันที่ว่าจะเอาชนะกันด้วยแท็กติกจะเอาชนะกันขับจะเอาชนะเขายังไงดีพี่ก็จะแก้เกมเขายังไงเขามีกองหน้าที่ดีเขาก็จะแก้เกมว่าเออไอ้ทีมนี้มันระบบดีจะแก้กันยังไงมันเลยทำให้สมองของทั้งโค้ชนักเตะทุกคนเนี่ยมุ่งประเด็นไปที่เกมฟุตบอลเพียวๆฟุตบอลเพียวๆภาพที่ออกมามันก็เลยเป็นคนสู้กันด้วยแท็กติกโอเคละมันจะมีรับมีรุกบ้างคนสู้กันด้วยแท็กติกกรรมการก็ตัดสินง่ายจะสังเกตกรรมการแล้วก็ต้องยอมรับว่ากรรมการพิจารณาเคสผิดพลาดน้อยมากปล่อยเกมไหลโอ้สนุกคือไม่รู้จักกรรมการหรอกพี่ไม่ค่อยรู้จักกรรมการแต่กรรมการคนนี้เป่าถึงแม้โอเคจะมีลูกผิดพลาดบ้างอะไรบ้างเนี่ยแต่ทุกทุกภาคส่วนมันทำให้เกมออกมาสนุกอืมครับ
ครับ อืม อืม
อืม
คือกลายเป็นว่าพอพอเกมมันออกมาเล่นฟุตบอลนะนะพี่
ครับ
คนผู้ตัดสินเนี่ยไอช็อตยากมันจะไม่ค่อยเจอ ถามว่าในเก้าสิบนาทีการเป่าเนี่ยมันมีช็อตยากที่ต้องเจอไหมมันมันก็ต้องมีแหละแต่พอสมมุติว่าไอช็อตยากเนี่ยมันถูกลดลงด้วยการไม่ไม่ซ้ำออยไม่
ใช่ ครับ ครับ
ไม่ เจ็บพร่ำเพรื่อนี่ในคอมเมนต์บอกเจ็บจอมปลอม <laughs> ผมชอบคำนี้จัง
อืม ครับครับ
<laughs> ไม่ไม่พร่ำเพรื่อแบบนั้นผู้ตัดสินก็ไม่ไม่ไม่กลายเป็นตัวตลกในสายตาแฟนบอลพี่
อืม
เออผมผมเจอคำนี้แล้วเอ่อผู้ตัดสินก็เลยไม่กลายเป็นตัวตลกในสายตาแฟนบอล
ครับ
ไม่ ไม่ต้องเอ่อเป่าจุกจิกเพราะว่าเห็นคนล้มแล้วเลยต้องต้องดุ้งเป่าตามอะพี่
อืม
ออกไหมฮะคือ
นึกออก
คือผมให้เครดิตว่ามันเกี่ยวข้องกับนักเตะเกี่ยวข้องกับโค้ชเกี่ยวข้องกับทีมที่ที่โค้ชธงเคยพูดเมื่อหลายครั้งที่ผ่านมา
ครับ
พอมันเริ่มจากตัวทีมปุ๊บ ผู้ตัดสินก็จะไปต่อได้ มันมันจะไปเป็นขั้นๆของมันนะพี่
คือจริงๆเลยเนี่ยผู้ตัดสินเขามี เขามีหลักการเรียนหลักการสอนหลักการพิจารณาที่ดีอยู่แล้ว
ครับ
คนมีหลักการเรียนที่เหมือนกันโอเคละการพิจารณาเคสแต่ละเคสอาจจะไม่เหมือนกันแต่โดยรวมเขามีองค์ความรู้ ถ้าทุกคน อย่าโยนความผิดไปที่ผู้ตัดสิน
อืม
ในเคสที่ปกตินะเอาผมใช้ในเคสที่ปกติย่องยอมรับว่าในเคสที่ผิดปกติมี
ครับครับ
ผู้ตัดสินบ้านเราเคสที่ปกติผิดปกติใช้คำว่าเคสที่ผิดปกติมี
อืม
หลักการองค์ประกอบปัจจัยที่จะนำมาพิจารณาในแต่ละเคสที่ผิดปกติมีใช้คำนี้ดีกว่ามีแต่โดยรวมเนี่ยถ้าอยู่ในหลักการพิจารณาที่ปกติไม่ต่างกัน ดังนั้นสิ่งแรกที่เราจะสามารถควบคุมได้นะในฐานะที่ผมเป็นโค้ชเพื่อจะให้เกมมันออกมาสนุกก็คือ
ครับ อืม
คุณควบคุมตัวคุณเอง
ครับ
ควบคุมทัศนคติของคุณเองที่เป็นโค้ชและคุณก็สั่งการให้นักเตะของคุณควบคุมให้มันอยู่ในร่องในรอยจบ เท่านั้น
ครับ
นักฟุตบอล โค้ช ทั้งสองทีม ควบคุม กำหนดสิ่งที่มันออกไปจะต้องเป็นแบบแบบนี้ สุดท้ายจริงๆผู้ตัดสิน เขาก็ต้องทำตามเคสปกติในสิ่งที่เขา ร่ำเรียนมาเขาจะเป่าออกนอกลู่นอกทางไม่ได้อยู่แล้วมันจะออกมา
ครับ
เป็นสิ่งที่เราต้องการเจลีกเป็นแบบนี้ไหมมีผิดพลาดแต่มันโดยรวมมันก็จะดูดีเหมือนกัน มันจะทำให้เกมออกมาโอเคละคู่ของผมอ่ะมันไม่ได้เป็นทีมที่ใหญ่มากนะแต่ว่า ก็ถือว่า มันน่าจะเป็นแบบอย่างที่ให้กับเยาวชนที่มาดูแล้วก็ คนที่จะทำทีมต่อไปว่าเอ้ย มันเล่นแบบนี้ก็ได้ มันได้รับคำชม
อืม
มันได้รับคำชม
นะ
อันนี้ผมไม่อยากจะบอกพี่อยากจะบอกทุกคนว่าได้คุยกับน้องคนหนึ่งคอมเมนต์เข้ามาเนี่ยอยากให้อยากให้ฟุตบอลเราเป็นแบบนี้จังเลยพี่ธงอะไรเงี้ย พี่ก็พิมพ์ย้อนกลับไปว่า ช่วยกันแชร์ ช่วยกันแชร์สิ
อืม
ว่าสิ่งเนี้ยถ้าทำสิ่งนี้แล้วเนี่ย มันได้รับคำชม คุณทำสิ่งนี้แล้วคุณได้เป็นฮีโร่ คุณทำสิ่ง
ครับ
แล้วคุณจะ คุณจะได้ feedback ที่ดีกลับมา เมื่อทุกคนบอกเออถ้าทำแบบนี้แล้วมันได้ feedback ที่ดีเอาไว้ทำแบบนี้บ้างดีกว่าคุณจะกลายเป็นฮีโร่ ในเชิงบวก
อืม
ในเชิงบวกแต่ในโลกโซเชียลของเราจะเลือกเก็บจากคลิปที่มัน มุมลบ ออกไปแชร์กัน ภาพมันก็จะลบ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  โอเค มันคือเรื่องจริงด้วยแหละ มันไม่ใช่เรื่องไม่จริง มันคือเรื่องจริงด้วย ดังนั้นในส่วนที่ไม่ดีก็แชร์ไปนะครับ แต่ในส่วนที่ดีช่วยกันแชร์ ผมไม่ได้จะเอาเคสของผมมาเพื่อจะบอกเอ้ยจะโปรโมททีมดีไม่ใช่ การแชร์ การให้พลังบวกให้กับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง หรือนักฟุตบอลหรือทีมงานสาขาอาชีพใดก็ตามที่เขาทำดีแล้วเขาได้กำลังใจเนี่ย เขาจะมีกำลังใจทำ
อืม
เมื่อไรก็ตามที่คนอื่นที่อยู่ในองค์กรเดียวกันเขามาเห็น เฮ้ย ไอ้นี่มันทำแบบนี้แล้วมันได้รับคำชมว่ะ เออ
ครับ
คนดีในสังคมทำดีก็ได้ดีก็มีนี่ว่ะ มันจะได้กระจายความดี มันก็ได้กระจายก็ได้กระจายพลังบวกต่อไป อืม
ครับอืม
อืม
แม้ว่าเกมนี้แม้ว่าในมุมของของผู้แพ้ของฝั่งขอนแก่นเองนี้อันนี้อันนี้ผมพูดเองก็ได้นะพี่
ครับ
คือผมว่าก็ไม่ได้มีไม่ได้มีใครรู้สึกว่าเออเกมนั้นคนไม่ได้มองคนไม่ได้มองการไม่มีไม่มีสามแต้มของของฝั่งผู้มาเยือนนะพี่
ครับ
แต่คนกลับกลายว่ามองว่าเอ้ยเกมนี้มันสนุกพี่
อืม
ไม่รู้นะผมไม่รู้คนอื่นเขาคิดยังไงนะว่าแต่ว่าผมไม่ได้มองว่านครปฐมชนะกลายเป็นว่าผมไม่ได้มองว่าขอนแก่นแพ้แต่ผมก็มองว่าเฮ้ยเกมนี้ไม่มันเป็นโมเดลที่ดีว่ะอะไรเงี้ยเป็นโมเดลที่น่าเอาเป็นตัวอย่างว่าเฮ้ยเอ่อเขาคุยอะไรกันนะเขาบอกลูกทีมเขายังไงเขาเขาเขาแคร์แฟนบอลขนาดไหนว่าเอ่อฟุตบอลมันควรเป็นอย่างเงี้ย
อืม อืม
เอ่อฟุตบอลมันไม่ใช่มันมันไม่ใช่มานอนอ่ะฟุตบอลเป็นกีฬาการปะทะถ้าไม่อยากปะทะต้องเล่นกีฬาประเภทอื่นที่ไม่กีฬาการปะทะอ่ะพี่
<chuckles> อืม
ถ้าไม่อยากปะทะ <laughs> สุดท้ายมันก็คนดูก็เห็นโดยภาพอยู่แล้วว่าเอ่อมันไม่ต้องนอนก็ได้แล้วไม่ต้องนอกเกมก็ได้
ใช่ อืม
สัปดาห์เดียวสัปดาห์ที่ผ่านมาไทยลีกสองมีกระโดดถีบใส่หลังใส่อกกันนะพี่
มีด้วยเหรอ
อุ้ยกรรมการแจกเหลือง
<chuckles> เนี่ยมันทำมันทำให้กรรมการตัดสินยาก
ป้าบัวก่อน
เพราะทัศนคติของนักฟุตบอลกับโค้ชไม่ดี
พี่
อืม
<laughs> บางอย่างก็ไม่ยากว่าพี่
เออ ใช่ บางอย่างก็แดงก็ได้นะ
กระโดด
เออ ใช่
อู้กระโดดถีบใส่กัน
อืม
แจกเหลืองบ้าแบบผมดูแล้ว replay ดูดู reaction ของผู้ตัดสินนะชะโงกเห็นด้วยนะอยู่ไม่กี่หลา
อืมอืม
เหลือง โอ้ตายผมแบบปวดหัวแทน
อืม
ครับ
ไอ้พวก
อ่ะต่อสิ่งที่อยากถามพูดอารมณ์บทมาเยอะ
ครับ
คุยอะไรกันกับลูกทีมในแง่ concept การเล่นภาพรวมที่อยากให้มา
คุยอะไร เชื่อว่าทั้งสองทีมอ่ะ มันถูกปลูกฝังมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน คุยชั่วครู่ชั่วคราวเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ผล มันต้องเริ่ม มันต้องเริ่ม อย่างเช่น ถ้า ถ้าเราบอกเด็กไปว่า เอ้ย วันเนี้ย มันการถ่ายทอดสดนะ เรา เราต้องเล่นให้มีสปิริตนะเว้ย เราไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น เล่นแบบนี้แบบนี้ เด็กก็ก็จะก็จะจำก็จะครับครับครับแต่ถึงเวลาจริงในช่วงเสี้ยววินาทีที่มันอารมณ์ร้อนขึ้นมาในช่วงเสี้ยววินาทีที่เคยทำจนเคยชินอ่ะ
อืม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 
ก็ยังทำอยู่ แต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่
ครับ
ปลูกฝังกันมาเป็นระยะเวลาที่พอสมควรแล้วเนี่ย มันจะ ของจริงมันจะแสดงออกในสนามอย่างเช่นอ่ะอย่างเช่นตัวอย่างเคสที่พี่ให้ดูคลิปปล่อยคลิปอยู่เนี่ย
อ่าครับ
มันเป็นคลิปที่ จะสังเกตว่า มันเป็นลูกอ่ะลูกเนี้ยหลุดเดี่ยวไปเนี่ย เข้าในกรอบเขตโทษ ถูกตัว ล้มไม่ถูกบอลล้มลงไป นักบอลผมเงยหน้าขึ้นมาอ้าวแม่งไม่จุดโทษเหรอวะลุกวิ่งต่อเลย
อ่าไม่จุดโทษวิ่งสิอืม
ลุกขึ้นวิ่งต่อเลยถ้าเป็นคือเอาโอเคขออนุญาตพูดแบบนี้ถ้าเป็นบางบางบางเคสล้มแบบนี้ไม่จุดโทษก็จะวิ่งเข้าไปรุมกรรมการนะครับแล้วก็จะต้องนอนก่อนนอนเพื่ออะไรครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าคุณไม่ลุกขึ้นมาวิ่งตอนนี้คุณเสียปริมาณผู้เล่นไปหนึ่งคน คุณจะต้องนอนเพื่อให้เขาเตะออกเพราะว่าคุณจะไม่ถูกโต้กลับแต่ภาพที่เห็นคือเด็กคนนี้ ลุกขึ้นมาเจ้าเอ็มลุกขึ้นมาวิ่งเพื่อจะเอาตัวเองไปอยู่ในเกมต่อซึ่ง พอภาพแบบนี้เกิดขึ้นเกมมันก็ไม่หยุดไงมันก็จะไม่มีการไปประท้วงมันจะไม่มีการที่จะไปทำให้ฟุตบอลมันหยุดมันก็เลยเกมออกมาสนุกอ่ะเดี๋ยวให้ดูภาพนี้ต่อ พี่สร้างแรงบวกให้นักบอลพี่ทันทีเลยเห็นไหมดีมากให้ดูมุมล่างเห็นพี่ไหมตบมือให้เด็ก บอกไอ้เอ็มดีมากมันเป็นการสร้างแรงบวกเอ้ยไอ้เหี้ยโค้ชชอบแบบนี้ว่ะ
อืม
โค้ชชอบแบบนี้
อืม
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูภาพโค้ชชอบแบบนี้นี่คือสิ่งที่เราปลูกฝังกันมากำลังจะบอกว่าพูดอะไรเหรอไม่ได้พูดเลยวันนี้ วันนั้นไม่ได้พูดเพราะเชื่อว่าเด็กมันรู้อยู่แล้วว่ามันต้องทำอะไรแล้วก็เชื่อว่าขอนแก่นก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันอืม
อืม